คือ fix speed ตัวเนี้ย อย่างตัวเนี้ยเป็นน้ำยายี่สิบสองกระแสที่เติมคือ สี่จุดแปด เนาะ ตอนนี้สตาร์ทมาผมเติมเข้าไปนิดนึงมันก็อยู่ที่ สองจุดแปด นะครับ ส่วนแรงดันอ่ะไม่มีเลย อ่ะทีนี้เราก็เติมเข้าไป วิธีการเติมคือเราก็ต้องเปิดเติมเข้าไปได้เลย หมุนได้เลยปึ๊บแล้วเราก็ดูที่กระแส
กระแส
อ่ากระแสก็จะขึ้นเรื่อยๆ
กระแส
แรงดันก็ควรจะขึ้นเรื่อยๆเหมือนกัน ทีเนี้ยผมอาจจะแวะพักประมาณสักสามจุดห้าทีนึง ทีละศูนย์จุดห้าก็ได้ครับ ค่อยๆดูไป น้ำยาน้อย เพราะนั้นเลยบอกตอนนั้นเลยบอกว่ากระแสน้อย แรงดันน้อยอ่ะ เนี่ย แรงดันน้อยกว่า nameplate ก็คือน้ำยาขาด อ่านี่ก็เติมไปอีก เติมน้ำยาปล่อยอย่างนี้เลย แต่เราดูกระแสเป็นหลักในสามจุดสี่ละ ดู สี่จุดแปด ปุ๊บ เราดูว่าอย่างเงี้ย อาร์ ยี่สิบสองอ่ะ มันถึง แปดสิบไหม
แปดสิบ
ถ้าถึงพอดีก็แสดงว่าแอร์เราสุขภาพมันโอเคครับเนี่ยเปิดยาวๆไว้แล้วก็ก็ดูดูกระแสครับเป็นหลัก ตอนเนี้ย สี่จุดศูนย์ นะครับ สี่ แอมป์ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นประมาณเกือบเกือบหกสิบ พี เอส ไอ
ใช่
หกสิบ ปอนด์แล้ว อ่า หกสิบ ปอนด์ ทีนี้ยังไม่เย็นพอ ก็ต้องก็ต้องเติมอีก เพราะว่าอันเนี้ยแค่สี่เอง สามจุดเก้า สี่ แอมป์ สี่จุดสองแล้ว
ระยะสี่เมตรคือแม่นยำสุด ถ้าถ้าถ้าเอาเครื่อง
ใช่ใช่ เพราะว่ามันมันคือสี่เมตร ที่มันเขียนตรง nameplate เพราะฉะนั้นถ้ามีเพิ่มท่อลดท่อ ก็ต้องลดเพิ่มตามด้วย
ดีมากสามสี่เมตร